ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เพื่อนๆสวัสดีค่ะ ตุ๊กจะพาไปชมร้านขายน้ำสมุนไพรค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าที่ร้านขายน้ำอะไรกันบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ ตอนนี้ตุ๊กก็อยู่ที่ร้านขายน้ำสมุนไพรแล้วนะคะ ดูสมุนไพรแต่ละอย่างกันนะคะว่ามีอะไรกันบ้าง มีขายน้ำสมุนไพรอะไรกันบ้างนะคะ มีกระเจี๊ยบพุทราจีน มีหล่อฮังก้วยขายด้วยนะคะ มีน้ำลำไย มีน้ำบ๊วยบวกพุทราจีน
ขายน้ำสมุนไพรเหรอคะ ถุงเท่าไหร่อะคะ มีไข่น้ำแข็งให้ด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ น้ำอะไรขายดีอะคะพี่ อ๋อ ตลาดที่นี่เขาเปิดทุกวันปะคะ
เปิดทุกวันทุกวัน
ตั้งแต่ กี่โมงอะคะ
ถึงทุ่มหนึ่ง
ตีห้าถึงทุ่มหนึ่งอ๋อ ขอบคุณค่ะ
น้ำมะตูมก็มีค่ะ น้ำจับเลี้ยงก็มีนะคะ มีช่วงเวลาโปรโมชั่นด้วยนะคะ ถุงละ ยี่สิบ ซื้อ สาม ถุง ห้าสิบ บาท ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ ไม่รวมน้ำใบบัวบกนะคะ
แก้วเล็กแก้วใหญ่พี่ แก้วใหญ่ แก้วใหญ่ก็คือสามสิบ
ใช่
หลอดด้านหน้านะคะ จับเลี้ยงค่ะ
แก้วยี่สิบสาม
ดูแล้วหิวน้ำอยากดื่มน้ำสมุนไพรเลยค่ะ จัดกระเจี๊ยบพุทราจีนมาสองแก้วค่ะ ที่ร้านนะคะก็จะมีป้ายติดไว้เลยนะคะว่าน้ำแต่ละอย่างมีสรรพคุณอะไรบ้าง อันนี้ก็มีน้ำเก๊กฮวย มะตูม สรรพคุณของน้ำจับเลี้ยง น้ำขิงค่ะ น้ำขิงก็แจ้งทางร้านได้นะคะว่าอยากได้เผ็ดมากหรือหวานน้อยค่ะ สรรพคุณของกระเจี๊ยบแล้วก็พุทราจีนค่ะ แล้วก็มีสรรพคุณของหล่อฮังก้วยค่ะ ตามป้ายที่เขาติดไว้เลยค่ะ เพื่อนๆสวัสดีค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ